ทดสอบผ้าอนามัยแบบกางเกง แน่นอนว่าสาวๆสูงวัยนะครับ บางท่านกำลังประสบปัญหาปัสสาวะกระปิบกระปอยในระหว่างวัน ซึ่งหนึ่งในสาวสูงวัยนั้นก็คือแม่ของผมเองครับ เมื่อได้เห็นคลิปรีวิวกางเกงผ้าอนามัยแม่บอกสั่งมาเลยลูก หลังจากที่ได้ของมาแน่นอนว่าต้องรีวิวครับ รีวิวเพื่อเป็นการประกอบตัดสินใจในการสั่งซื้อของพี่ๆทั้งหลายครับ ผมทดสอบโดยการเทน้ำแก้วแรกในปริมาณ 60 มิลลิลิตรครับ ผลปรากฏว่ายังซึมซับได้อย่างดีเยี่ยมอยู่ครับ ซึ่งตัวที่ผมทดสอบนั้นนะครับเป็นขนาด XL นะครับ ยังไม่พอแค่นั้นครับ อยากรู้ว่าจะซึมซับได้มากกว่านี้ไหมก็เลยอีกแก้วหนึ่งครับคุณพี่ ในแก้วที่ 2 นี้ครับใช้ปริมาณน้ำ 50 ml ครับ ได้ผลปรากฏว่าครับมีการซึมมีการรั่วเล็กน้อยนะฮะออกจากขอบด้านข้างของผ้าอนามัย เมื่อถูกการทับการบดการขยี้นะครับ ซึ่งก็ตรงกับที่แม่ผมได้ทดลองใส่เอง แม่บอกว่าข้อดีของผ้าอนามัยตัวนี้คือบางเบาใส่สบาย แต่ว่าซึมซับได้ประมาณครึ่งวันครับ สนใจก็จัดได้เลยนะครับ